มา จักจั่นเจาไหม อืม จักจั่นเจาอ่ะไอ้แพะ พี่คิง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ อืม จันเจ้ากระเด็น สวยเอาเลยเพื่อนแรงเหลือเยอะเอาเลยเอาให้เหมาะ เอาเอาเอา เอาเอาเอา ฟัน โอ้ยจันเจ้าโดน เดี๋ยวนะจันเจ้ากินยาก่อน เออเอ้ย รับ รับมีด โอ้แม่งมาตรงนี้เลยจันเจ้าลบจันเจ้า โอ้โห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 จันเจ้าต้องวิ่งแล้วโอ้ย ไป จากจันเจ้าไหม มา ถ้าผมสไลเดอร์ได้ดีเนี่ย ต้นเกมมันจะเล่นง่ายอ๋อดูนะดูนะอ๋ออ๋ออ๋อคิดถึงสวนสยามเลยแต่แต่แต่เธอเธอ ไป เอาดื่มเก็บหินให้ตายสิ มันคงไปทางโน้นแหละ เออ สวยพี่ผมมาเก็บหินเฉยๆ สวยรอบสอง มา จากจันเจ้าไหม อืม เอ้ยจากจันเจ้าอ่ะ โอ้ยไปโน่นนะ โอ้โห จากจันเจ้าอ่ะไอ้แพะ พี่คิง อืมสวยเอาเลยเพื่อน ไม่รู้แรงผมจะพอป่ะนะใครมี น่องไก่ฝากกินเผื่อด้วยแรงผมไม่พอ แรงหมดก่อน แรงหมดแรงหมดก่อนโทษที ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะพี่ออโต้ครับผม อืม โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อนเลิกไม่ดีละกินยากินยา โอ้ยนิดเดียวเองผมตายแล้วเนี่ย กินยากินยาเลย สวย เอาละ บิน จันเจ้าวิชาตัวเบา โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบโอ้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  กินยากินยาเลย โอ้ได้จังหวะมากเลยเมื่อกี้ บัฟหมดอีก เอา อะไรอะมันไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่เป็นไร เฮ้อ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  ยาก่อน ช่วงเก็บบัฟนะ อะไรกันโอ้โหกิ้งยังเลยวะโอ้ย ช่วงเก็บบัฟนะ ช่วงพักยก ช่วงพักยก มาพร้อมสวย ฟันไป อืม บึ้ม แตกเป็นโกโก้คั้น <laughs> แหมพอบัฟเต็มก็หนีเราซะงั้น มาละ ไป ไม่โดนหรอกเจ้าแพะโง่ เอ้ย เออ เอออือ จันเจ้ากระเด็น ฟัน โอ้โหไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะท่านฮะโอ้โหโดนอีกแล้ว อืม เฮ้ยมันจะ เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย กินยาเลยกินยาด่วน กินยาด่วน ไปห่างก่อน โอเคกินอีกขวดหนึ่งเราไปเก็บบัฟกินติลูก อ่าโอเค เก็บบัฟ เก็บบัฟ ครบสวย อืม ขี่ไม่ได้นะ โอ้ นอนเกือกกิ้ง เฮ้ยลบ อ่ะ สวย ฟัน ฟันธรรมดาเนี่ย อืม จันเจ้านะ จันเจ้าอีกทีเผื่อขี่ได้ ขี่ไม่ได้ ฟัน โดด สวยเอาเลยเพื่อนแรงเหลือเยอะเอาเลยเอาให้เหมาะ กินกาแฟไม่ได้เลยไอ้นี่ เอาเลยเพื่อนเอาเลยผมจะไม่ฟันหัวมันเอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะได้อยู่กับผมนานๆ เอาเอาเอา เอาเอาเอา โอ้แสดงว่าสูตรเราใช้ไม่ได้ผล เอ้ยฟัน โอ้ยกระตุกกระตุก ผมบินไม่ได้ผมกระตุก โอ้ยกระตุก มันตะโกนแล้วน่าจะไปแล้วโอเคสวยนะผมเฟสนี้ สวยเพ่ เก็บบัฟไม่แม่นครับอืม อืม โอเคครบ มา บิน บินบิน จากจันเจ้าอ่ะ ฟัน เฮ้ยเฮ้ยลบลบ ฟัน อืม อืมเต็มเต็ม เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อนเดี๋ยวค่อยไปเฮ้า สวยเพ่ เอ้ย จากจันเจ้าอ่ะ ฟัน โอเค วิชาจันเจ้า ฟัน โอ้ยจันเจ้าโดน เดี๋ยวนะจันเจ้ากินยาก่อน เออปึ๊บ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 โอเคจันเจ้าใส่เสื้อ พร้อม โอ้ย เออจันเจ้าโดนไหม โอ้ยรอดว่ะจันเจ้ารอด <laughs> เอ้ย รับ รับมีด โอ้แม่งมาตรงนี้เลยจันเจ้าลบจันเจ้า เฮ้ย อืม จันเจ้า เอ้ยฟัน เฮ้ยจันเจ้าบัฟหมดแล้ว เก็บบัฟก่อนหนึ่ง สอง เหลือหัว โอ้ยเหลือบัฟเดียว โอ้ยจันเจ้า โอ้ต้องบินแล้วนะทีนี้ โอเค โอ้ยจันเจ้ามรสุมรุมเร้า ครบยังครบแล้วโอเค อ่ะ จันเจ้ากินกินยาก่อนแป๊บนึง โอเค จันเจ้าพร้อมแล้ว อ่ะ อืม ฟัน จันเจ้ายังขี่ไม่ได้เนี่ย ฟัน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะพี่ตุ๊กนะครับผม <laughs> พี่ ตุ๊กมาแล้ว จากจันเจ้าไหมพี่ตุ๊ก โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหจันเจ้าต้องวิ่งแล้วโอ้ย รับมีดรอดรอดจันเจ้ารอด จันจันเจ้าจันเจ้าต้องบินแล้วนะโอ้โห อืม วิชาตัวเบา จากเขาเลี้ยงซานสวย เขาไม่ขาดนะแต่ไม่เป็นไร พี่คิงบอกได้นอนแล้ว <laughs> ที่อยู่กับท่านเปาครับ <laughs> อยู่บ้างไม่อยู่บ้างครับผม อยู่กับท่านเปาส่วนใหญ่จะเป็นกงซุนเซอร์นะฮะ <laughs> จันเจ้าก็ออกไปข้างนอกอย่างเดียวออกนอกสถานที่นะ ลงพื้นที่นะจันเจ้า เพชรเพิดหายหมดเลยเนี่ยเอา เอาเพชรหายหมดเลยอยู่กับพูดเดียว เก๊กเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย <laughs> จูบปากเลยไหมพี่คิง <laughs> อ๋อยังรอ พี่ต่ายเข้าไม่ได้อะเดี๋ยวผมดูให้นะ แอร์พี่เบนซ์ถามว่าของเพย์ของของเพย์ผมเพย์สี่ครับผมเพย์สี่นะ เดี๋ยวดูให้นะว่า section มันเต็มหรือมันยังไงนะครับผม